สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูลักษณะพิเศษของคุณนะคะ ข้อดีข้อเสียความแตกต่างจากวันอื่นกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ดูได้ทุกลัคนานะคะ แล้วก็ทุกราศีเลยนะคะ โอ้ได้ไพ่ Judgment นะคะ ขึ้นมาใบแรกนะคะ เป็นไพ่เมเจอร์หลักแล้วตามขึ้นมาด้วยไพ่เก้าถ้วยค่ะนะทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ก็คือดาวหมายเลขหนึ่งนะ เป็นตัวแทนของพลังชีวิตนะคะ ความภาคภูมิศักดิ์ศรีนะคะ อัตราตัวตนนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมักจะมีลักษณะที่เด่นชัดแล้วก็โดดเด่นมากๆเลย ก็คือมีความเป็นผู้นำนะคะ โดยธรรมชาติเลย มีบุคลิกลักษณะนิสัยนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เฉกเช่นเดียวกับดาวอาทิตย์นะคะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลค่ะ เรามาดูลักษณะรูปร่างนะคะ หน้าตาโดยทั่วๆไปนะคะ ของคนที่เกิดวันนี้กัน ต้องบอกว่าเป็นการเปิดภาพรวมนะคะ ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าคุณเกิดวันอาทิตย์ก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณเกิดลัคนาหรือว่าราศีไหนนะคะ ยิ่งถ้าคุณน่ะเกิดวันอาทิตย์แล้วคุณเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณก็จะมีความเด่นชัดมากๆเลยนะคะ ของวันอาทิตย์ค่ะ มาเรามาดูกันนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยมักจะมีรูปร่างหน้าตาที่สง่างามนะคะ ดูดีโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะสูงผอมหรือว่าท้วมเนี่ยจะเป็นใบหน้านะคะ การเดินท่วงท่าลักษณะจากภายนอกที่คนมองเข้ามาเนี่ย จะดูน่าเกรงใจนะคะ น่าเกรงขามค่ะ ใบหน้าหน้าตาค่อนข้างที่จะเข้มนะ คิ้วเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะคะ คนที่เกิดวันนี้ แต่ว่าต้องมีแต่นะ ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วคุณดันเป็นลัคนาหรือว่าราศีอย่างตุลนะคะ ตุลกรกฎหรือว่าพฤษภนะคะ เพราะว่าสามลัคนาราศีนี้เนี่ยมีดาวศุกร์นะคะ กับดาวจันทร์เป็นดาวประจำลัคนาราศี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความซอฟต์นะคะ ความละมุนละมุนขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะเป็นชาวเมษนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ หรือว่าชาวสิงห์เลยเนี่ย คุณก็มักจะมีที่คิ้วที่ดกดำแล้วก็เข้มค่ะ มีแววตานะคะที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากๆเลย ดูภูมิฐานนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชายนะคะ จะค่อนข้างเก็บงำความรู้สึกทางสายตาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ หรือว่ามีเสน่ห์นะคะ มีสายตาวิบวับนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าแบบคุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นิดๆก็ได้นะคะ เนี่ยมีไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่เก็บงำความรู้สึกได้ดี แล้วถ้าชอบใครเนี่ยก็จะแบบสายตามองค่อนข้างชัดเจนเลยว่าฉันชอบคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ จากบุคลิกภายนอกที่คนมองเข้ามานะคะ ไพ่ High Priestess เนี่ยมีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่เกี่ยวข้องกับความมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะออกโทนแดงๆนะ จะเป็นโทน ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ ออกไปทางคล้ำนิดนึงเนี่ยคุณก็ออกจะแนวสีน้ำผึ้งนะคะแล้วก็จะมีความละเอียดอยู่ในตัวแต่ว่ามันจะออกติดแดงไม่ได้เป็นคนออกติดเหลืองนะคะถ้าเป็นคนที่ผิวขาวเนี่ยก็จะมักจะขาวอมชมพูแล้วก็มีเลือดแดงฝาดอยู่ในนั้นค่ะ ถ้าทางมั่นใจนะคะเดินตัวตรงนะคะแสดงออกถึงความแน่วแน่เนี่ยไพ่ High Priestess นะคะขึ้นมาเลยนะ ทำอะไรก็ทำจริงจังนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมีความแน่วแน่ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆไขว่คว้าหาความสำเร็จนะคะหรือว่า ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของบุคคลอื่นๆค่ะเนี่ยไพ่ Judgment นะคะขึ้นมาการแต่งตัวดีนะคะ High Priestess เนี่ยบ่งบอกได้ดีเลยนะเกี่ยวกับต่อให้ไพ่ใบนี้นะคะจะมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำไพ่แต่ว่าบุคลิกลักษณะท่าทางเนี่ยก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวดีค่ะสีสันอาจจะไม่ฉูดฉาดสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่ไม่ชอบดอกลายดอกใหญ่ๆนะคะหรือว่าลายที่มันมียุ่งเหยิงนะคะเป็นคนชอบโทนเรียบๆนะคะแนวเรียบๆซะมากกว่านะคะแต่งตัวมักจะสง่างามแต่ก็จะสบายๆนะคะอยู่ในตัวค่ะ มาดูอุปนิสัยพื้นฐานกันบ้างนะคะคนที่เกิด ไพ่ The Sun เนี่ยไพ่ของดาวอาทิตย์นะคะมีดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวประจำไพ่ค่ะนะไพ่หมายเลขสิบเก้านะคะไพ่ The Sun นะคะแล้วเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะมีความเป็นผู้นำสูงโดยธรรมชาตินะคะมีความมั่นใจในตัวเองต่อให้ในใจคุณเนี่ยฉันไม่มั่นใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกนะคะแต่ว่าโดยบุคลิกท่าทางคุณก็จะแบบมีมาดนะคะทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวของตัวคุณได้ดีมากๆเลยมีความมั่นใจในตนเองสูงนะคะมีจุดยืนไม่ค่อยที่จะตามใครง่ายๆนะคะมีความภูมิฐานแล้วก็ค่อนข้างที่จะคีปลุกนะคนที่เกิดวันนี้นะคะแล้วก็รักษาหน้าตาของตัวเองมากๆไม่ชอบทำอะไรที่มัน ทำให้ตัวเองดูแย่นะคะใน เอ่อ public นะคะในสายตาคนอื่นอย่างเงี้ยนะหรือว่า รักศักดิ์ศรีนะคะรักความเป็นอิสระให้ความสำคัญกับเกียรติยศชื่อเสียงนะคะไม่ค่อยชอบให้ใครมาควบคุมชีวิตนะคะบงการชีวิตค่ะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะจริงจังกับชีวิตสุดๆนะคะเป็นคนที่วางเป้าหมายนะคะเป้าหมายเนี่ยมีไว้พุ่งชนเสมอเลยนะคะคาดหวังกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะใจกว้างนะคะใจนักเลงแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วก็รักความยุติธรรมมากๆนะคะไม่ค่อยชอบให้ใครมาดูถูกด้อยค่านะคะหรือว่าให้ใครมาดูคุณไม่ชอบดูแคลนใครแล้วก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาปฏิบัติกับคุณอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนสนิทหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะถ้ามาดูถูกมาเล่นๆหรือว่ามาด้อยค่าเนี่ย คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะไม่ชอบเลยนะคะ มีไพ่สิบไม้เท้านะคะ เป็นคนอดทนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย อดทนและอดทนอีกนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบถ้าสมมุติว่าอดทนถึงที่สุดแล้ว เออ ฉันก็ไม่เอานะคะ เปลี่ยนใจนะคะ เพราะว่าอะไรที่ทำให้คนเกิดวันอาทิตย์เปลี่ยนใจได้ คือการมาหยามเกียรตินะคะ มาพูดจาไม่ดีนะคะ หรือว่ามาดูถูกศักดิ์ศรีเนี่ย คนที่เกิดวันอาทิตย์แบบ จากที่ฉันอดทนอยู่อย่างนี้นะ ฉันเดินถอยหลังทันทีเลยนะคะ อืม หากโกรธใครเนี่ยจะชัดเจน จะตรงๆเลยว่า เออ ฉันโกรธ ฉันไม่ชอบนะคะ สีหน้าเนี่ยจะมาก่อนเลยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะมีรังสีบางอย่างนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็จะแบบ ถ้าคุณโกรธนะ จะน่ากลัวนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอารมณ์ดีเนี่ย ก็จะเป็นคนที่แบบจริงใจกับเพื่อนมากๆเลยนะคะ หรือว่ากับคนรักค่ะ มีความคิดแบบผู้ใหญ่นะคะ คิดใหญ่ทำใหญ่นะ คนเกิดวันนี้นะคะ มองชีวิตแบบมีเป้าหมาย แล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ขึ้นมา มีข้อเสียนิดนึงนะคะ เวลามีไพ่เนี่ย เอ่อ เดอะซัน ขึ้นมาเนี่ย ออกจะมีอีโก้เล็กๆนะคะ บางคนก็ไม่เล็กนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คือมีความเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ จนบางครั้งเนี่ย ไม่ค่อยที่จะฟังใครสักเท่าไหร่ เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง จนบางครั้งเนี่ย หลายคนเนี่ยจะคิดว่าคุณโอ้ยเป็นคนที่หัวดื้อนะคะ หัวรั้นมากๆเลย เป็นคนมีเสน่ห์เนี่ย เป็นไพ่ของมหาเสน่ห์นะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีไอเดียความคิดในหัวนะคะ โลดแล่นนะคะ คนที่เกิดวันนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรแล้วแบบอยากที่จะสำเร็จนะคะ มีไอเดียมีแพลนอยู่ในหัวเยอะนะคะ อยู่นิ่งๆกับที่ชิลๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะได้นะ คนเกิดวันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วคุณดันเป็นลัคนาราศีที่อย่างชาวธาตุดินอ่ะนะคะ พฤษภนะคะ กันหรือว่ามังกรเนี่ย คุณก็อาจจะนิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง ค่อยๆคิด ค่อยๆพูดนะคะ ค่อยๆที่จะแสดงออก แล้วก็ไม่ตัดสินใจอะไรด่วนเร็ว แล้วก็ด่วนได้ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะ คุณก็อาจจะมีกุมมิถุนตุลเนี่ย พอเป็นชาวธาตุลมเนี่ย ก็จะคิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วก็ใช้ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ในการตัดสินใจมากกว่าเหตุผลนะคะ คนที่เกิดวันนี้เนี่ย เอ่อ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย อลิสรู้สึกว่าเป็นคนที่ครึ่งๆนะ หมายความว่าใช้เหตุผลนำก่อน แล้วใช้ เอ่อ พอใช้เหตุผลนำปุ๊บ แต่อะไรที่มันไม่ได้ ฉันรู้สึกไม่อยากทำแหละ ก็จะเปลี่ยนใจซะดื้อๆ คือเอาอารมณ์ตามนะคะ แต่ถ้าเป็นชาวธาตุดินอย่างที่บอกนะคะ พฤษภกันแล้วก็มังกรเนี่ย ก็อาจจะใช้เหตุผลมากๆนะคะ ในการนำความรู้สึกอะ ก็คือแบบ แปดสิบ แล้วก็ ยี่สิบ เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูแบบเนี้ย โอ้โห ก็คือตัดสินใจอะไรแล้วยิ่งเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะ ทุกอย่างอะเร็วไปหมดนะคะ เดินเร็วคิดเร็วพูดเร็วนะคะ กินข้าวก็เร็ว ไม่รู้จะเร็วไปไหนนะคะ บางทีไม่ได้มีอะไรทำหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกระฉับกระเฉงแล้วก็ว่องไวค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ อย่างมีนนะคะ กรกฎอย่างเงี้ยเป็นชาวธาตุน้ำแล้วเกิดวันอาทิตย์นะ จากความที่เป็นดาวอาทิตย์เนะเป็นเป็นไฟใช่ไหมคะ คุณก็อาจจะมีความแบบซอฟต์ลงมาหน่อยนะคะ มีความนิ่มนวลนะคะ ค่อยๆพูดเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีสัญชาตญาณตัวเองภายในนะคะ อยู่เบื้องลึกภายใน แต่ว่าถ้าคุณดันเป็นวันอาทิตย์แล้วก็พิจิกด้วยเนี่ย โอ้ คุณก็อาจจะร้อนแรงขึ้นมานะคะ เพราะว่า เอ่อลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีดาวอังคารนะคะ เป็นดาวแห่งสงคราม เป็นดาวแห่งนักรบนะคะ อืม ขึ้นมาค่ะ ก็ถึงได้บอกว่าเออนะคะ บางทีดูดวงนะคะ ดูเออฉันเกิดวันนี้นะคะ หรือว่าลัคนานี้มันจะแม่นอะไรอย่างเงี้ย มันต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันนะคะ ทั้งลัคนานะคะ ที่เขาบอกว่าแม่นสุดๆ ดูลัคนาเนี่ย จริงๆเนี่ย ดูราศีก็ได้ บางคนไม่รู้เวลาเกิดเนาะนะคะ แล้วก็แบบเออ มันคงไม่แม่นแน่เลย ไม่จริงนะคะ ดูราศีก็แม่นนะคะ มันต้องดูหลายๆอย่างประกอบกัน แล้วก็วันเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ เป็นคนที่พูดจาน่าฟังนะคะ มีเสน่ห์แก่คนที่พบเห็นทั่วๆไปนะคะไพ่ขึ้นมาเนี่ยทั้ง High Priestess นะ แล้วก็ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ชอบคนง่ายนะคะ อลิสบอกว่าชอบไม่ได้รักนะ เป็นคนที่เห็นใครแบบดูดีนะคะ ดูโอ๊ยคนนี้น่ารัก คนนี้หล่อจังเลย มีเสน่ห์จังเลยเนี่ย หรือว่าอยู่ใกล้ใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้เขาทำดีกับฉัน คุณก็จะค่อนข้างหวั่นไหวง่ายนะคะ เป็นพิเศษนะ คือชอบคนง่ายนั่นเองนะคะ เหมือนกับล้มไปข้างๆตัวคนที่เข้ามาทำดีด้วยนะนะคะ เป็นไม้ล้ม แต่ว่าเป็นคนที่รักเนี่ยรักยาก แต่ว่าชอบคนง่ายค่ะ คล้ายๆนะคะ กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ นะ แต่ไม่เหมือนกันนะนะคะ แต่ว่าในด้านเขาเรียกว่ารักหรือชอบอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ชอบง่ายค่ะ แต่ว่ารักคนยากเนี่ย ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ขึ้นมามีเสน่ห์นะคะ ไพ่ใบนี้ มาดูความคิดนะคะ ของคนที่เกิดวันนี้กันบ้างนะคะ อืม เป็นคนที่มีความมั่นใจสูงนะคะ แต่ว่าจะต้องระวังนะคะ กลายเป็นคนดื้อรั้นนะคะ หรือว่ามีอัตตาตัวตนค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย ก็คือไพ่เดอะซันนะคะ เป็นคนที่คิดใหญ่ทำใหญ่อย่างที่บอกนะคะ ตัดสินใจเร็วนะคะ มีกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง ถ้าคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะหุนหันพลันแล่นเหมือนกันนะนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าคุณเป็นชาวธาตุดินเนี่ยก็อาจจะลดลดลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็คิดอะไรเนี่ยมีทิศทางมีหลักการนะคะ มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ คือไม่วอกแวกนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยชอบเรื่องที่แบบวุ่นวายดราม่านะคะ ไร้สาระคนประจบประแจงนะคะ อย่างเงี้ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบเลยนะคะ การเข้าสังคมเนี่ยจริงๆเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์นะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากเข้าหรือเปล่านะคะ คือใช้ ตัวเองอ่ะเป็นหลัก ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ชอบสถานที่นี้บุคคลเหล่านี้คุณก็ไม่ไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติคุณชอบสถานที่นี้ชอบบุคคลกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยโอ้ก็มักจะคุยเก่ง แล้วก็เป็นคนคุยแล้วน่าฟังน่ามองนะคะ เข้าสังคมเป็นค่ะนะคะ เปิดใจให้กับเฉพาะบางคนเท่านั้นไม่ใช่ทุกคนนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ บ่งบอกได้ดีเลยก็คือเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะคะ เป็นคนที่พูดจาแล้วน่าฟังน่ามองนะคะ แต่อยู่ที่ว่าวันนั้นคุณจะมีอารมณ์พูดหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณไม่มีอารมณ์เออฉันก็ไม่ทำนะคะอืม เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ไม่ทิ้งหน้าที่นะคะ แล้วก็ไม่ชอบความล้มเหลวด้วยนะคะ โอ้ไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ อย่าให้คนเกิดวันอาทิตย์โมโหนะนะคะ หรือว่าทำอะไรไม่ถูกใจนะคะ จริงๆคนเกิดวันนี้เนี่ยเป็นคนที่โกรธง่ายนะ อารมณ์ขึ้นค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็หายเร็วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เป็นไพ่ของเนี่ยการมีอารมณ์นะคะ ไม่พอใจเอ่อ Tower ขึ้นมานะ ก็คือโมโหนะคะ ใครมีแฟนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะ ถ้าเขาเป็นดังน้ำนะคะ อาจจะต้องไปดูว่าเกิดลัคนาราศีอะไรนะคะ มาดูกันต่อนะคะ บุคลิกภายนอกเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แต่ว่าภายในลึกๆนะคะ อยากเป็นที่ยอมรับแล้วก็ต้องการคำชมนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ คนเกิดวันนี้ค่ะ ในด้านความรักเนี่ยเป็นคนรักจริงนะคะ เป็นคนรักจริง เป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ ให้กับความรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติในความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ต้องการการให้เกียรติ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ รักใครเนี่ยโอ้ทุ่มใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้รักเล่นๆด้วย คนเกิดวันนี้นะคะ ต้องการที่ให้ตัวเองอ่ะเป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ในความรักความสัมพันธ์ ชอบการควบคุมนะคะ ไม่ชอบโดนตั้งคำถามบ่อยๆว่า เอ้ย ทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ คนเกิดวันนี้เนี่ยจะไม่ชอบความควบคุมหรือว่าถ้าสมมุติว่า ใครที่จะมาจีบคนวันอาทิตย์เนี่ยนะ แล้วถ้ารู้สึกว่าฉันถูกควบคุมแล้ว คนวันอาทิตย์รู้สึกว่าเฮ้ยเขามาควบคุมฉันนะคะ คุณจะแบบถอยหนีนิดนึงว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่านะคะ ชอบความเป็นอิสระนะนะคะ ชอบการมีสเปซส่วนตัวนะคะ ถ้าสมมุติว่าอกหักคนวันอาทิตย์เนี่ยจะเจ็บมากนะคะ แต่ไม่แสดงออกสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะไม่กลับไปเจ็บซ้ำๆนะคะ เรามาดูจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะ ทุกวันนะคะ ทุกลัคนาราศีก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งนะคะ ในตัวของตัวเองนะ ไม่มีวันไหนแล้วก็ลัคนาราศีไหนที่ดีที่สุดนะคะ จุดแข็งเนี่ยคือกล้านะคะ มั่นใจ กล้าเป็นผู้นำค่ะ จริงใจนะคะ ดูภูมิฐานนะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเลยนะคะ เป็นคนใจกว้างรักศักดิ์ศรีรักพวกพ้องนะคะ รักครอบครัวแล้วก็ เอ่อเป็นคนที่รักมั่นคงนะ แล้วก็พร้อมที่จะดูแล แล้วก็เป็นผู้นำปกป้องคนที่รักได้ดีเลยนะคะ จุดอ่อนเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นคนค่อนข้างหัวแข็งนะคะ ไม่ค่อยชอบที่จะฟังใครง่ายๆสักเท่าไหร่นะคะ ยึดถือในยึดติดกับภาพลักษณ์มากซะจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยมันเหนื่อยเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีอีโก้เล็กๆ อัตราตัวตนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เถียงกับคนวันเกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ยอมคนนั่นเองนะคะ ต้องการการเป็นที่ยอมรับค่ะ ลึกๆเนี่ยกลัวกับการผิดหวังนะคะ มีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย กลัวกับการผิดหวัง กลัวกับการลาจากนะคะ แต่ว่าไม่กล้าที่จะพูดออกไป แสดงความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริงออกไปนะคะ แล้วก็มาผิดหวังในภายหลังได้นะคะ ไพ่ Lover นะคะ กับไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะ เวลามีไพ่ Hermit ขึ้นมานะคะ ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ อยู่เสมอเลย เป็นคนที่จะบอกเข้าสังคมเก่งก็ใช่นะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยต้องการความสบายๆนะคะ ความสมถะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ไพ่ Lover ขึ้นมาใบสุดท้ายนะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าคนรักนั่นเองนะคะ อืมนะ โอเคค่ะ วันนี้คร่าวๆนะคะ จบแล้วนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ